โอเคครับไป ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม
ฮะ
สี่ครับสี่ฮึบ สี่ เจ็ดครับ
เจ็ดเจ็ดเริ่มไม่ขึ้นแล้วครับ
ไม่ได้ครับไปครับต้องครบสิบครับแปดครับ ทำหน้าตาน่ารักทุกครั้งที่ขึ้นมาด้วยครับ เอาครับโอ้โห สิบครับโอ้โหในที่สุดก็ขึ้นครับ
อันนี้เดี๋ยวจะสอนเทคนิคการเอาตัวลง
โอ้โหลงยังไงครับลงยังไงครับ
พร้อมนะครับ
พร้อมครับพร้อมครับ
ดูให้ดีนะครับ
ได้ครับ
หนึ่งสองสาม นี่เป็นเทคนิคการเอาตัวลง
โอ้โอเคครับมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานให้ใช้ท่านี้ลงได้เลยใช่ไหมครับ
แน่นอนครับ พอลงปุ๊บครับ
เป็นไงครับ
คนที่ นะครับเหมือนคุณเชื่อควายครับ
<laughs>